สวัสดีค่ะ วันนี้กล้วยทับลิงบัวพามาทำบวชฟักทองและเผือกนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มจากขั้นตอนที่เราเลือกฟักทองแล้วก็เผือกมานะคะ ล้างน้ำให้สะอาดเลยค่ะ ฟักทองเราก็ปอกเปลือกนะคะ แต่ก็ไม่ต้องปอกหมดก็ได้ค่ะ เพราะเปลือกฟักทองสามารถกินได้ ตรงไส้กลางเนี่ยเราเอาเม็ดออกนะคะ แล้วก็ขอบๆก็เอาออก หลังจากนั้นเราก็เริ่มหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ หั่นจนหมดเลย อันนี้เราจะหั่นแบบตามแนวนี้นะคะ เพราะว่าเราจะได้ความพอดีของ เนื้อฟักทองค่ะ หั่นไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้หนูใช้ฟักทองประมาณ1ลูกค่ะ ลูกหนึ่งก็ประมาณโลกว่า ค่ะหั่นไปเรื่อยๆเลยค่ะ หลังจากที่เราหั่นฟักทองเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็มาหั่นเผือกต่อเลยค่ะ เผือกอันนี้เราจะหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ หั่นไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้นำมาล้างค่ะ แล้วก็นำมาแช่ปูนเอาไว้นะคะ สัก15นาทีก็ได้ค่ะ ก็คือนำมาแช่ปูนไว้อะไรเงี้ย คือเราก็จะได้ความกรอบของเนื้อฟักทองแล้วก็เนื้อเผือกนะคะ ก็จะได้ล้างคราบยางของเผือกด้วยค่ะ ฟักทองก็ทำวิธีเดียวกันนะคะ ก็คือใส่ปูนลงไปนะคะ แล้วก็แช่ไว้สัก15นาที บางคนเขาก็จะใช้เป็นปูนใสที่ ปูนใสที่เขาแบบรอให้ตกตะกอนนะคะ คือข้ามคืน แต่อันนี้คือหนูเน้นแบบสะดวกไวอะไรเงี้ย เราก็จะทำลักษณะนี้นะคะ ก่อนจะทำขนมเราต้องล้างมือให้สะอาดก่อนนะคะ ค่ะ เราก็แช่ทิ้งไว้ได้เลยค่ะ 15 นาที โอเคค่ะ แล้วก็พอขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็หลังจากที่ได้เวลาแล้วเนี่ย เราก็นำมาซาว เอาเนื้อฟักทองไปล้างอีกทีนึงค่ะ ล้าง ปูนออกนะคะ ล้างให้สะอาดเลยค่ะ เผือกก็ทำวิธีเดียวกันนะคะ ค่ะ อันนี้คือเสร็จจากขั้นตอนการที่เราเตรียมเนื้อฟักทองแล้วก็เนื้อเผือกนะคะ เดี๋ยวติดตามใน EP ที่2นะคะ ขั้นตอนของ การเริ่มทำบวชฟักทองและเผือกของเราค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเตรียมฟักทองแล้วก็เผือกเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเคี่ยวน้ำตาลกันต่อเลย อันนี้หนูใส่น้ำไปนะคะ แล้วก็ ใส่น้ำตาล น้ำตาลตัวนี้หนูใช้ครึ่งโลนะคะ หนูจะไม่ชอบหวานมาก แล้วเราก็เคี่ยวให้น้ำตาลละลายนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ หลังจากที่เดือดน้ำตาลเดือดแล้วนะคะ เราก็เทเผือกใส่ลงไปแล้วก็ฟักทองค่ะ อันนี้หนูพอหลังจากที่เทเผือกและฟักทองลงไปนะคะ หนูจะปิดฝาไว้ค่ะ ปิดฝาไว้สัก15นาทีนะคะ พอหลังจากที่ฟักทองหรือเผือกสุกนะคะ คือเราจะใช้ส้อมจิ้มดูค่ะ ถ้านิ่มก็แสดงว่าสุกแล้ว เราก็จะพักไว้ก่อนแล้วมาทำกะทิต่อนะคะ กะทิหนูจะใช้ประมาณ 1โลนะคะ เป็นกะทิกล่อง เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ แล้วหนูก็จะใส่เกลือไปประมาณปลายช้อนชานะคะ พอหลังจากที่กะทิแตกมันนะคะ หนูก็ จะมาเตรียมถ้วยนะคะ เอามาใส่ เซตแรกเนี่ยหนูจะทำเป็นบวชฟักทองแต่ว่าน้ำกะทิแบบสีขาวเลยนะคะ คือน้ำกะทิเขาจะไม่ขุ่น หนูก็จะตักฟักทองมาใส่ถ้วยก่อนค่ะ แล้วก็ราดด้วยน้ำกะทิเลยนะคะ อันนี้สีของ กะทิเนี่ยเขาก็จะขาว ขาวนวลเลย แล้วก็จะได้ ความมันของกะทิ เนี่ยค่ะ สีกะทิก็จะขาวเลย ไม่ขุ่น และถ้าเป็นอีกเซตหนึ่งนะคะ คือหนูจะใส่ไข่ลงไปค่ะ นำฟักทองและเผือกไป เคี่ยวอีกทีนะคะ แล้วคือหนูจะใส่ตอกไข่ใส่ลงไป หลังจากที่ไข่สุกแล้วนะคะ หนูก็ จะนำฟักทองแล้วก็เผือกเนี่ย มาเทใส่ในน้ำกะทิค่ะ คือตักค่อยๆตักใส่ก็ได้นะคะ ตักใส่ในน้ำกะทิ อันนี้ กะทิเขาก็จะขุ่นนิดนึงนะคะ อันนี้หนูจะเน้นแบบว่าเป็นแบบ อันนี้คือตามความชอบของหนูเนาะ หนูก็จะทำลักษณะเนี้ยค่ะ พอหลังจากที่เราใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็คนให้เนื้อน้ำกะทิแล้วก็ตัวฟักทองเนี่ยเข้ากัน ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ แค่นี้เราก็ได้บวชฟักทองกินแล้วค่ะ 2 เวอร์ชั่น ในแบบของเรานะคะ อันนี้นะคะเนื้อฟักทองก็กับเผือกเนี่ยก็จะกรอบๆกรุบๆหน่อยอร่อยค่ะ เราสามารถหาเมนูทำเองได้ที่บ้านนะคะ ตามความถนัดแล้วก็ความชอบของเรา วันนี้ก็เลยเอาคลิปมาฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้โอกาสหน้าจะทำคลิปใหม่ๆมาให้ทุกคนดูอีกทีนะคะ สวัสดีค่ะ